สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับ มาเยี่ยมยามทีมงานแถวนี่ละแถวหนองคายแถวบ้านผือแถวท่าบ่อ นะครับ เยี่ยมยามทีมงานเรียบร้อยแล้ว ถือโอกาส เดินทางนะครับเลียบริมแม่น้ำโขง นะครับเลียบริมแม่น้ำโขง ช่วงอำเภอท่าบ่อนะครับเพิ่นละไปเชียงคานเพิ่นละ นะครับเชียงคานทาลี นะครับ เบิ่งว่า บรรยากาศ ริมน้ำโขงสิสวยงามส่ำใดนะครับเส้นทางสิดีบ่ นะครับเส้นทางที่เขาใช้ก็ ช่วงท่าบ่อไปหาศรีเชียงใหม่เนี่ยก็หมายเลข211นะครับ211มีเส้นเดียวเท่านี้แหละพี่น้อง เลียบแม่น้ำโขงไปนี่ นะก็สิคือเส้นเลียบแม่น้ำโขงช่วง โขงเจียม มาหา หนองคาย212เนาะยาวอันนี้211นาสิฮอดอำเภอท่าลี่นะครับ ท่าลี่คืออาจสิฮอด หน้าแหวคุณบุนะครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันพี่น้อง ว่ามันเป็นจังได เส้นทางสวยงามบ่ เส้นทางดีบ่ นะครับ ช่วงท่าบ่อไปหาศรีเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นสี่เลนนะครับสี่เลน สี่เลนตะโดนนั่นละ แล้วก็เป็นบางช่วงที่เพิ่งซ่อมแล้วเพิ่งไอ้ ปรับปรุงแล้วนะครับ แถวบ้านกองนางแถวมื้อนี้ก็เฮ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับแต่โดนแล้วแถวนี้ สิไปศรีเชียงใหม่ นะครับท่าบ่อศรีเชียงใหม่นี่ห่างกันไม่กี่กิโลพี่น้อง10 กว่าโล นะครับว่าไกล เป็นอำเภอที่ห่างกันบ่ไกลนะครับแต่อยู่ ติดกับ หิมแม่น้ำโขง เป็นเมืองที่ เศรษฐกิจดีพอสมควรนะครับ พอค้าขายกับ ชายแดน ค้าขายกับประเทศลาว เนาะมีหยังกะ เขาเจ้าก็ข้ามมาซื้อมีหยังเฮากะ เขาเจ้าเอามาขายให้เฮา มันก็เลยเป็นเมืองที่เศรษฐกิจดีนะครับ นี่คือถนนเลาะตะเข็บชายแดนนะครับ เลาะแม่น้ำโขง นะครับสี่เลนนะครับ อยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนะครับว่าช่วง ที่ผ่านมานะประเทศไทยเฮาบ่ได้หยุดพัฒนานะครับ พัฒนาเรื่อยๆพัฒนาต่อเนื่อง พัฒนาแบบ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ จนบางคนเขาเจ้าบ่รู้จักว่าโอ้บ่เฮ็ดหยังดึกนะครับ ยังคือเก่า อันซุ่มที่เว้าแบบนั้นน่ะคือซุ่มอยู่แต่บ้านนะครับ บ่ไปไสมาไส นะครับถ้าเฮาไป เฮาเดินทางนะครับ ไปหันมานี่ดูๆเนี่ยเฮาสิรู้เลยว่าโอ้ บ่ได้ไปแค่ 2-3 เดือนบ่ได้ไปแค่ปีหนึ่งเนี่ย2 ปีเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปเลย นะครับ ยิ่งแล้วแค่3 ปี5 ปีไปนี่หลงเลย นะครับไปบ่เป็น ยิ่งไปพ้อเขากำลังก่อสร้างอยู่นี่ เบิดสิทธิ์เลย หลง หาป้ายบ่พ้อ GPS ก็ตัวตะพึดตะพือ โอ้รถแก้วโพดไปใส่หน่อยเนาะ บ้านพานพร้าว พานพร้าวตรงข้ามกับเฮาในตึกทางฝั่งลาวก็บ่แม่นว่าต่ำๆเด้อพี่น้องเอ้ย บักหลายชั้นคือกันเด้อโรงแรม น่าจะแม่นโรงแรมนะครับ พุ่นน่ะ บ้านเขาเมืองเขาก็พัฒนาคือกัน ถึงบ่เร็วก็ ค่อยเป็นค่อยไป เอา จับความเร็วแล้ว โอ้ย เอา เผลอบ่ได้ อย่างนั้นก็เจ้าก็จับความเร็วดีอยู่คือกัน ป้ายเตือนแล้ว2 เทื่อแล้ว เปียกสุดเฉียดโอ้เขาเจ้ากิน ร้านข้าวต้มข้าวเปียก ฮะ
แบบนั้น
คนกินหลายอยู่ เจ้าบ่เอาสีเนาะเขาเจ้าได้กินเลยเนาะข้าวเปียกเนาะ
มันจังบ่นั่นเด้
ฮะ
มันจังบ่ติดคอ
ติ
เฮ็ดบ่แห้งอะติดคอตายห่า เปียก
เจ้าบ่สีนะ อันนี้ก็เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็ไปอำเภอบ้านผือ ไปอำเภอบ้านผือ สีมันน่ะข้าวเปียกเด้
กินของ
<laughs> เขาบอกไปฮอดว่า เสาไฟบ่ได้ฝังบ่เอาตั้งดินไว้ซื่อติเขาว่าเอาใส่สายพยุงไว้นะเขาว่า <laughs> ใส่สายพยุงเสาไว้ เนาะมันก็เป็นจั่งซี้แหละบ้านเฮาเมืองเฮา พัฒนาไปแล้ว ไกลเครื่องแล้วล่ะก็ได้ส่ำนี้ล่ะสิไปเฮ็ดอิหยังมากมาย
บ่แม่นทางนี้นะที่ว่าเสาไฟหลายทาง
แล้วก็เห็นเนี่ย
ด้านซ้าย
ตรงสามแยกว่าหั่น อ๋อช่วงนี้คือ ช่วงท่าบ่อศรีเชียงใหม่นะครับฮอดศรีเชียงใหม่แล้ว นะครับถนนดีตลอดพี่น้อง ศรีเชียงใหม่ก็เป็นอำเภอใหญ่เนาะ ใหญ่มากนะพี่น้อง ศรีเชียงใหม่ อำเภอใหญ่อำเภอหนึ่งนะครับเกี่ยว เพราะว่า ในตัวจังหวัดผมว่าใหญ่กว่าแม่ฮ่องสอนโอ้ในตัวอำเภอผมว่าใหญ่กว่าแม่ฮ่องสอนว่ะเบิดจังหวัดว่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ